อันนี้คือเป็นจักรยานฟิตเนสเป็นตัวเลือกหนึ่งนะที่เอาไว้เล่นที่บ้านได้ บริหารกล้ามเนื้อในส่วนต้นขาในส่วนน่อง หรือจะเอาไว้ cardio กระชับสัดส่วนก็ได้นะครับโครงสร้างเนี่ยจะเป็นเหล็กทั้งชิ้นเลยนะล้อนี่ก็สำหรับไว้ยก มันจะเป็นจักรยานฟิตเนสที่เป็นระบบสายพานข้างในเห็นไหมตรงระบบเบรกตรงเนี้ยจะเป็นสักหลาดเวลาหมุนตรงเนี้ยครับตัวสักหลาดเนี่ยจะกดไปที่ล้อทำให้มีแรงต้านที่มากขึ้นนี่ผมปรับแบบเท้าเปล่าไว้มันเลยเล็กเดี๋ยวผมจะปรับให้มันใหญ่ขึ้น จุดเด่นของเขาก็คือเราสามารถเอามาปั่นกับแอปพลิเคชันได้นะ อันนี้ก็มีตรงบลูทูธตรงนี้แหละ ที่จะเอาไว้นับพวกค่าสถิติต่างๆนะครับ ที่เขาจะลิงก์ไปในแอป อันนี้ก็จะเป็นผู้เล่นจากคนอื่นนะครับ ที่เชื่อมบลูทูธเชื่อมผ่านอินเทอร์เน็ตมาเหมือนกัน ถ้าผมปั่นเนี่ยตัวที่เป็นตัวละครข้างในเนี่ยเขาก็จะปั่นเห็นไหมตัวเลขกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะขึ้นนะครับ ถ้าเรายิ่งปั่นเยอะเนี่ยเขาก็จะอย่างนี้เลยเห็นไหมยืนปั่นละ แล้วก็มีพวกสถิติต่างๆนะปั่นไปกี่กิโลเมตร ระยะเวลาที่ปั่นมีหมดนะครับ แล้วก็มีแผนที่ให้ดูด้วย ปรับเบาะเนี่ยก็ปรับสูงต่ำได้ผ่านไอตัวลูกบิดเนี่ยไอตรงเนี้ยก็เลื่อนได้นะครับ เพราะว่าสรีระแต่ละคนไม่เท่ากันนะ ปรับแฮนด์ก็เหมือนกันนะครับ ก็หมุนออกยกขึ้นแล้วก็หมุนเข้า ก็จะมีรูล็อกของเขาอยู่หนาแน่นปลอดภัยนะครับ